สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามานะครับ ฝั่งสีแดงขึ้นไม้โยงขวา สีขาวเสริมโคน ฝั่งสีแดงกินเบี้ยครับ สีขาวใช้เม็ดโต้ตอบ สีแดงกินทำลายหน้าเบี้ยอีกตัว สีขาวจึงเอาเบี้ยเข้ามาขวาง ฝั่งสีแดงทิ่มไล่เม็ด เม็ดสีขาวถอยกลับ สีแดงเสริมโคน สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงทำเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวกินครับ สีแดงโต้ตอบ สีขาวกินอีก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวขยับเรือยึดครอง ฝั่งสีแดงถามต่อ สีขาวจึงเอาม้าเข้ามาบัง ฝั่งสีแดงทำเรือคู่ สีขาวขยับเรือมาครับ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวจึงขยับโคนครับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเดินโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงเดินโคนไปตั้งรับ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ยไปรับ สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดง กิน สีขาว กิน สีแดงดันโคน สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นไป สีขาวเอาม้ากลับไปเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงเอาม้าออกริมกระดาน สีขาวครับ เดินม้ามาหน้าขุน ฝั่งสีแดงเอาเรือไปกดไว้ สีขาวทิ่มโคนเข้ามา สีแดงกิน สีขาวเลือกที่จะกินเรือก่อนครับ ฝั่งสีแดงดึงเรือกลับไปกินเรือขาว สีขาวจึงใช้ม้าครับ กินโคน สีแดงเอาม้ากินแลก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจึงเอาเรือจับเบี้ย สีขาวเอาม้าไล่เรือ เรือแดงกินเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงดันโคนเข้าไปครับ สีขาวกินแลก ฝั่งสีแดงกินรุก สีขาวขยับขุนไล่ม้า ม้าแดงกินเบี้ยอีกตัว สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวจับเม็ด สีแดงใช้ขุนผูก สีขาวลุกซ้ำ สีแดงหลบขึ้นบน สีขาวกดอีก สีแดงถอยผูก สีขาวตีรุก สีแดงลงล่าง สีขาวจับเม็ดอีกครั้ง ฝั่งสีแดงจึงเลือกที่จะเดินเม็ดครับ สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวหงายครับ ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้าออกมา สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวกดม้าไว้ สีแดงหลบตากด สีขาวขยับขุนครับ ฝั่งสีแดงขยับม้าออก สีขาวเดินขุนครับ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวห่วงเม็ดนะครับ ถอยขุนไปผูก สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยหงายเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวตีรุก สีแดงขยับ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงใช้เรือกินรุก สีขาวหลบ สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงตีรุกอีก สีขาวเดินขุน สีแดงตีลุก สีขาวนะครับผม เดินขุน สีแดงกินม้า สีขาวกินเรือครับ ฝั่งสีแดงหงาย สีขาวจึงขยับขุนนะครับผม ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวขยับเรือนะครับผม ฝั่งสีแดงขยับขุนเข้าไปตาม สีขาวใช้เรือไล่ม้า ม้าสีแดงถอย สีขาวเอาเบี้ยหงายเข้าประกบ ฝั่งสีแดงเดินม้า จากนั้นสีขาวปิดเกม กิน ลุก จน กระดานนี้นะครับ จะได้ชมม้าเทียมปะทะม้าเทียมนะครับ สีขาวเริ่มจากทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเสริมโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงครับ เดินเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ยสวน ฝั่งสีแดงกินนะครับ สีขาวใช้เบี้ยโต้ตอบ สีแดงเดินเม็ด สีขาวใช้เรือมากันไว้ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวมีช่องทางโคน ฝั่งสีแดงกินหงาย สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงไหลเม็ดขึ้นไป สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงเสริมโคน สีขาวบีบขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงกินลุก สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงกินรุกคาดเรือ สีขาวถอยหลบ แต่ฝั่งสีแดงครับ เลือกกินแลกม้า สีขาวใช้โคนกินม้าครับ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวขยับขุนอีกครั้ง ฝั่งสีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวเอาโคนกินครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้าโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยนอก ฝั่งสีแดงทิ่มสวน สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงถอยม้าครับ สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเรือครับผมจับเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เม็ด ไล่ม้า ม้าขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวจึงกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวหลบริมกระดาน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวชิงตีรุกก่อน ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวตีรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงไม่กินเบี้ยครับ หลบ สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับ และสีขาวปิดเกม ลุกจน สีแดงครับ เริ่มจากทิ่มสูงเข้าไป สีขาวเอาโคนไปรับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวขยับม้าครับ เป็นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเชื่อมเบี้ย สีขาวทิ่มสวนเช่นกัน ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินโคนนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงกินเบี้ยครับ สีขาวใช้โคน ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงถอยเรือกลับ สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงกินครับ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงทิ่มสวน สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับครับ ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเอาเม็ดไล่ม้า สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าครับ กิน สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงไล่เรือ สีขาวเอาเรือหลบ ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ม้า สีขาวเอาม้าขึ้นมาผูก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับผม ถอยโคน ฝั่งสีแดงครับผม ทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวกิน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวเอาโคนนะครับ จับกินม้าก่อน ฝั่งสีแดงจึงต้องตีลุก สีขาวเอาขุนหนี ฝั่งสีแดงเอาม้ากลับมาได้ สีขาวจึงขยับโคนครับ ฝั่งสีแดงกินเม็ด สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงหลบโคน สีขาวจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเรือก่อนครับ สีขาวกินเรือตอบ ฝั่งสีแดงจึงค่อยกินม้า สีขาวกินม้าโต้ตอบ ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ สีขาวดึงม้ากลับครับ ฝั่งสีแดงเสริมม้าไปถามต่อ สีขาวถามแรกนะครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวหงาย ฝั่งสีแดงเอาเรือมาจับ สีขาวเอาเรือจับโคน สีแดงถอยหลบ สีขาวตีลุก สีแดงถอย สีขาวเสริมโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่เรือ สีขาวกดไว้ ฝั่งสีแดงใช้เรือผูก สีขาวเอาเบี้ยหงายมาไล่โคนอีกที สีแดงจำใจต้องขยับขุนหนี สีขาวกินโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือผูกโคนไว้ สีขาวตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวมีช่องเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มลุก สีขาวขยับขุนขึ้นมาอีก ฝั่งสีแดงจับเบี้ยหงาย สีขาวใช้เรือผูก ฝั่งสีแดงหงายลุก สีขาวกิน สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงขยับขุน สีขาวบีบโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวถอยกินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงกดโคนไว้ สีขาวเอาโคนเข้าผูก ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจะกินเบี้ย ฝั่งสีแดงหงายลุก สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงถอยโคนให้กินอีก สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงหลบ สีขาวกดเป็นโคนคู่ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาขุนตามเข้ามา ฝั่งสีแดงไล่เรือ สีขาวใช้เบี้ยหงายผูก ฝั่งสีแดงเอาเรือจับไว้ สีขาวจึงตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวกินเรือ สีแดงขยับอีกตา สีขาวเอาโคนเข้ามาเพิ่ม สีแดงขยับเข้าหามุมกระดาน สีขาวเดินขุนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวยืดเรือ ฝั่งสีแดงเดินกลับ สีขาวครับยืดเรือออกไป สีแดงกลับเข้ามา จากนั้นสีขาวใช้โคน ลุกจน สีขาวนะครับขึ้นม้ามังกรนะครับ สีแดงเปิดฉากกินก่อนนะครับ สีขาวกินโต้ตอบรักษาหน้าเบี้ยคู่ขนาน สีขาวขยับโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้ากลางกระดาน สีขาวยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงดันเบี้ยครับ สีขาวกิน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวจึงเดินโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือมารับ สีขาวเอาเม็ดบัง ฝั่งสีแดงทิ่มไล่ม้า สีขาวไม่หลบนะครับผม ทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเบี้ยนะครับผม สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงใช้เรือกินโคน สีขาวถอยโคนกลับ ฝั่งสีแดงเสริมม้าเข้ามา สีขาวกินแลก ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินกลับ สีขาวจึงกินหงาย ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวเอาม้าครับจับโคน ฝั่งสีแดงเดินโคนไล่ม้า ม้าเดินไปฝากไว้กับเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเบี้ยสีขาว สีขาวครับ เอาม้ากินเบี้ย สีแดงใช้โคนถอยกลับไปกิน สีขาวใช้เรือกินโคนนะครับ สีแดงเอาขุนไล่ สีขาวถอยจับเบี้ย ฝั่งสีแดงหงายไล่เรือ สีขาวจึงตีลุก สีแดงใช้เม็ดบัง สีขาวเอาเรือกด ฝั่งสีแดงเอาเรือมาเพิ่ม สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวใช้เม็ดบัง ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวหลบ สีแดงใช้เรือผูกเบี้ยหงาย สีขาวเดินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงเดินขุนนะครับ สีขาวจึงกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน